ในพระนามพระเยซูเราสั่งหูทั้งสองข้างจงเปิดออกเราจะพูดได้ ลองพูดดิ พูดดังๆ
เจ้ารักษาเราหายแล้ว
ปกติเขามีเสียงไหม
อืมไม่เคยพูด
ปกติไม่มีเสียง
ใช่
เราจะพูดได้ ขอบคุณพระเยซู
เออ
ลูกเห็นเธอกระโดดโลดเต้นด้วยความชื่นชมยินดี
เอเมน
เขาพูดไม่ได้เลยถูกไหม
ถึง
เพราะเขาไม่เคยได้ยิน
ใช่เมื่อเขาฝึกผู้ใหม่นี่แหละ
เขาก็เลยไม่รู้ภาษาพระเยซูเราขอร้อยเราขอมากกว่านี้ร้อยเท่า
ใช่
เอเมน
ในพระนามเยซู พระองค์แตะใครใครก็หายทั้งนั้น ลูกทำอะไรไม่ได้เลยแต่พระองค์ทำได้ทั้งหมด ในพระนามเยซูมันไม่ใช่เรื่องของลูกไม่ใช่ความสามารถของลูกไม่ใช่เพราะความเชื่อของลูกแต่เป็นเพราะพระองค์เป็นพระเจ้า
เอเมน
ณ บัดนี้ในนามเยซู ปกติก็พูดไหมฮะ
ไม่เคยพูดใครใช้มือ ไม่เคยพูดไม่เคยพูดแล้วแต่มือ อ่า
ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักษาเราหายแล้ว
ขยับปากพูดพูดพูดใหม่ เกิดมาเขาไม่เคยพูดเลย
ไม่เคยพูดเลย
เพราะเขาเลยพูดภาษาไม่เป็น
ใช่
แต่ว่าเสียงออกมาครั้งแรก
ออกมาครั้งแรกเลย
ปกติเขาพูดได้ดังขนาดนี้ปะ
ไม่นานนะ
แต่นี่คือพูดออกมา
ครับ
ว้าว
ได้แล้วแต่เสียงออกได้แล้ว